My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำภาพเคลื่อนไหวโดยใช้แอป CapCut นะครับเพื่อนๆ อย่างแรกเลยถ้าเพื่อนๆเอารูปมาแล้วเนาะก็ให้กดไปที่นี่รูปภาพหนึ่งที แล้วเราก็ทำการขยายรูปภาพให้มันอพอสมควรนะ แล้วเราก็เลื่อนอ่ะให้มันตรงสักนิดนึง จากนั้นถ้าเพื่อนๆอยากให้รูปภาพเลื่อนไปทางขวามือเราก็ทำอย่างนี้นะเพื่อนๆ ให้กดไปที่ไอ้ตรงรูปภาพนะ แล้วก็บวก keyframe เข้าไปตรงด้านหน้า จากนั้นเราก็เลื่อนมาข้างหลัง แล้วเราก็เลื่อนรูปภาพไปทางขวา เอาที่แบบว่าเพื่อนๆโอเคนะ เพื่อนๆอยากให้มันเลื่อนไปมากน้อยแค่ไหนก็กะๆเอานะเพื่อนๆ จากนั้นพอเราเลื่อนไปเนี่ย keyframe มันก็จะขึ้นเองเลยนะเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นลูกไอ้กลมๆแดงๆไหมมันจะขึ้นเองเลยนะ อ่า จากนั้นมันก็จะมาประมาณนี้นะเพื่อนๆ นี่มันก็จะเลื่อนมาประมาณนี้เลย นี่ง่ายๆนะเพื่อนๆ นี่ง่ายไหมง่ายมากเลย ถ้าอยากให้มันขึ้นบนลงล่างนี้เราก็เหมือนกันเลยนะ เราก็แค่เปลี่ยนจากไอ้จุดข้างหลังเนี่ย สมมุติว่าอยากให้มันเอ่อรูปขึ้นข้างบนเนาะ ก็มาตรงข้างหลัง แล้วเราก็เลื่อนรูปขึ้นไปอย่างนี้ เลื่อนเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะ อย่างนี้ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเลื่อนขึ้นไปข้างบน ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ ทำภาพเคลื่อนไหวไปทางซ้ายขวาบนล่างได้หมดเลยนะ โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ หรือถูกใจยังไงก็ขอให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะมาทำคลิปแบบนี้ต่อๆไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม